กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame นะผมก็อยู่ผมนะ Time Defense นะผมก็ อ่าเดี๋ยวเปิด teaser ก่อนนั้นลืมนะขออภัยด้วยนะก็เกมนี้เลื่อนจากวันที่ สี่ มาเปิดวันที่ ยี่สิบห้า นะฮะ ก็เป็นเอ่อคล้ายๆ Arknights นะแต่ภาพก็แล้วแต่คนชอบนะผมก็ว่าภาพสวยนะเป็นแนวแบบว่าป้องกันฐานเนาะเหมือน Arknights นะฮะเด๊ะๆเลยนะฮะแต่จะเป็นแนวแบบนี้นะฮะเนี่ย สไตล์แบบนี้เลยนะภาพแบบนี้เลยนะก็จะทำการเปิดวันที่ ยี่สิบห้า นี้สิงหาคมนี้ นะฮะผมก็จะเปิดอ่ามีลิงก์ apk นะฮะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะมี Android ของ store ญี่ปุ่นแล้วก็ iOS Store ญี่ปุ่นด้วยนะฮะ ส่วนของเราก็เล่น apk แถบๆไปนะ Android เนาะ ก็จะเปิดวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะฮะก็ดูแล้วก็น่าเล่นมากนะภาพ gameplay ต่างๆก็ผมเห็นแล้วก็สวยอยู่นะ เอ่อใครชอบสไตล์เกมแบบแนวอนิเมะป้องกันฐานนะฮะอัพสกง skill นะฮะ ทำนู่นทำนี่นะฮะ ก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วสำหรับคนที่เคยเล่น Arknights นะฮะ ก็ประมาณนี้เลยอันนี้จะเป็น cutscene เนาะ ก็ให้ดูตอนนั้นก็เป็นแบบว่า เอ่อฉากเนาะต่อสู้หน่อยๆนึงอ่ะนะฮะ ก็โอเคนะฮะภาพสวยนะฮะน่าเล่นมากนะฮะตัวละครน่ารักมาก ใครชอบ artwork แบบนี้ก็เหมาะมากที่จะโหลดมาเล่นนะฮะก็ ติดตามช่องด้วยนะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะช่องผมก็จะมีแต่เกมนั้นมาแนะนำเนาะ ลิงก์ต่างๆนะจะทิ้งไว้ข้างใต้ description นะฮะก็คือใต้คำอธิบายข้างล่างนะฮะเออเลื่อนลงไปข้างล่างนะ <laughs> ดูท่าเต้นนะ <laughs> เห็นท่าเต้นแล้วหาว่า นี่ฮะแม่งเหมือนเนี่ยไอ้นี่เลยครับผมนะเหมือนคนจริงเลยนะผมผมเห็นแล้วผมก็เออขำดีว่ะเนี่ย ดูดิ มันเคลื่อนไหวแบบเหมือนแบบเหมือนมากนะ เออ น่าเล่นนะน่าเล่นยังไงก็น่าเล่นก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะใครจะโหลดมาเล่นก็ สไตล์เกมนี้ก็วันที่ ยี่สิบห้า เตรียมตัวโหลดเลยนะฮะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง mtogame ด้วยนะฮะขอบคุณสำหรับทุก Subscribe ด้วยที่สนับสนุนช่องมาตั้งแต่แรกต้นจนถึงนี้นะฮะผมก็ขอบคุณมากทุกท่านขอให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกท่านเลยประสบความสำเร็จในชีวิตนะฮะคิดถึงในความสนุกสนานเป็นที่รักของครอบครัวขอตัวท่านและครอบครัวท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะฮะ อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้อย่าลืมมาเล่นเกม Marvel นะฮะเปิดบ่ายสามโมงเย็นนะฮะ ก็เกมนี้เปิดตอนไหนไม่ทราบเหมือนกันนะฮะไม่มีเวลาแน่นอนแต่ว่าเปิดวันที่ยี่สิบห้าแน่นอนนะฮะโหลดสักตอนเย็นๆก็ได้นะฮะ อ่าลิงก์ทิ้งไว้ให้นะผมเนาะ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมคลิปนะก็ เจอกันนะผมถ้าใครเป็นสาวกเกมนี้ก็อย่าลืมจัดนะภาพสวยสไตล์ Arknights นะฮะ ยังไงก็ขอให้เล่นเกมให้สนุกนะครับพรุ่งนี้มีเกมเปิดเยอะแยะมากมายนะฮะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะฮะอย่าเล่นเกมหักโหมจนเกินไปนะครับผมเนาะอ่ะทิ้งท้ายด้วยกับสาวแดนคนนี้นะฮะผมเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
And dive into the sky. Hear the